ดังมากสำหรับคนฮ่องกงเป็นวัดลับต้องศรัทธาจริงๆนะองค์พระ สวยมากวัด ต้องขึ้นกระเช้าไประยะทางห้ากิโลเลยนะคะต้องศรัทธาจริงๆนะ สวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องเฮงด้วยนะจ๊ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะคะตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ฮ่องกงซึ่งวันนี้นะคะต้องเปิดมาแบบสดใสเบิกบานนิดนึงเพราะว่าวันนี้เราจะไปทำความดีกันจ้าก็คือไหว้พระห้าวัด การไหว้พระให้ครบห้าวัดในหนึ่งวันคือยากนะในฮ่องกงเพราะว่าแต่ละที่คือไกลมากนะคะวันนี้เราก็เลยจะไหว้สี่วัดนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บวัดพระใหญ่หนองปิงกันอีกทีในวันสุดท้ายแต่ว่านุ่นก็จะเก็บภาพมาให้ดูเหมือนกันนะคะว่าวันนี้ไปสี่วัดแล้วก็ไปอีกวัดหนึ่งนะคะเป็นห้าวัดเพื่อเพิ่มความสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะแต่ว่าก่อนจะสิริมงคลให้กับชีวิตก็เป็นสิริมงคลให้กับประเทศเขาก่อนเราต้องมาตรวจ พี ซี อาร์ test นะคะก็คือตามสูตรรัฐบาลของเขานะคะก็คือการมาเที่ยวเนี่ยสามวันแล้วพรุ่งนี้เราจะแบบเป็นอิสระแล้วสามารถนั่งกินข้าวหรือไปเที่ยวไหนได้ทุกที่เราก็เลยต้องมาตรวจ พี ซี อาร์ ก่อนหนึ่งครั้งนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยเขามีให้ตรวจฟรีนะคะแล้วก็จะมีเป็นหลายที่มากในละแวกใกล้บ้านเนาะของนุ่นคือเดินมาประมาณสิบนาทีนั่งแท็กซี่มาสามสิบเหรียญมิเตอร์เริ่มยี่สิบเจ็ดเหรียญอะแล้วนั่งมาสามสิบถึงแล้ว แต่ว่าถ้าให้เดินก็ไม่ไหวเพราะว่าวันนี้เราไปวัดเยอะมากนะคะของนุ่นคือเดินมาประมาณสิบนาที เราก็มาเริ่มสิ่งดีๆเช้านี้ด้วยการ พี ซี อาร์ จ้า นี่อันนี้คือ พี ซี อาร์ test นะคะ เข้าฮ่องกงอ่ะไม่ยากแล้วนะคะนุ่นอธิบายวิธีการเตรียมเอกสารการกรอกข้อมูลเนาะไว้ในคลิปที่เราไปกินสตรีทฟู้ดฮ่องกงกันนะคะก็สามารถไปดูได้ในนั้นนะตรวจ พี ซี อาร์ ก็คือแค่พกพาสปอร์ตมาด้วยแค่นั้นอย่าลืมสแกน คิว อาร์ code ด้วยนะโอเคก็เดี๋ยวรอตรวจ พี ซี อาร์ กันค่ะ ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่าไวมากแล้วก็ฟรีแล้วก็กวาดน้ำลายนิดเดียวไม่ได้แบบจริงจังอะไรมากนะคะก็ไปวัดกันจ้า สำหรับวัดแรกที่เราจะไปนะคะชื่อว่าวัดเหวนเหวนซึ่งวัดนี้นะคะเขาจะไหว้ตามวันเกิดอะซึ่งดังมากสำหรับคนฮ่องกงเป็นวัดลับแต่ว่าคนไทยอะยังไม่รู้เพราะว่าวิธีการไหว้ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะคะถ้าสมมติว่าไม่ใช่คนฮ่องกงแนะนำอะไรอย่างเงี้ยเนาะวัดแรกก็ทีเด็ดเลยถึงแล้วนะคะวัดเหยียนเหยียนวัดนี้ก็จะมีพระหลายองค์แล้วก็คือเขาก็จะมีพระประจำราศีเนี่ยของไหว้เยอะมากเลยอะแล้วเราจะรู้ไหมล่ะว่าเราต้องไหว้อะไร ของขลังเต็มอ่านไม่ออก อ๋อเขามีภาษาอังกฤษให้ด้วย นี่ทุกคนจะมีเทพหลายองค์มากๆเลยนะคะ รอบๆ นี่สวยมากสวยมากสวยมาก แล้วก็ข้างบนน่ะ ที่เป็นเลขอ่ะ ไม่ใช่เลขหวยนะคะ เป็นปีคศที่เราเกิด แล้วก็จะมีวันที่ที่เราเกิดนะ ก็คือไหว้ องค์นั้นก่อน แล้วก็ไหว้วน นี่ไง ของฉัน นี่ปีเกิดนพลักษณ์นะคะ สองศูนย์สี่แปด จบ สวยมาก แต่รู้สึกได้ถึงพลังงานเลยอะ ไหนนักรีเสิร์ชเขาว่าไงมั่ง
เขาบอกว่าธูปเนี้ยใครขี้เกียจจุดก็คือเอามาวางสามดอก
อ๋อ
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าธูปต้องไปซื้อยังไง
ซื้อข้างๆค่ะ เมื่อกี้ฉันเห็นค่ะ แล้ววิธีการไหว้คือยังไง
เขาบอกส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการคุ้มครองดวงชะตาเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ต่อดำเนินชีวิตของผู้คนในแต่ละปี
อืม
เคล็ดลับวิชาของซินแสจีนโบราณ
เลิศ
มีอำนาจดลบันดาลความสุขโชคเคราะห์ทุกภัย
อืม ที่เนี่ยคือจุดเด่นนะคะ ก็คือจะเป็นเทพแต่ละองค์ตามปีเกิดของเราเลยนะคะ ก็คือจะช่วยเสริมดวงชะตาของปีเกิด จริงๆเขาจะมาไหว้ทุกปีเพื่อความราบรื่นปลอดภัย แล้วก็เสริมดวงชะตา แล้วก็ปกป้องดวงนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่อยากมาไหว้ทุกปีเรามีนี่ทุกคน โอ้โหวอ ถ้าใครที่ตามนุ่นอยู่จะเห็นว่านุ่นอะใช้มานานแล้วล่ะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นคอลเลกชันใหม่ของปี หกหก นะคะ ก็คือจะช่วยแก้ในเรื่องของปีชง แล้วก็ช่วยเสริมดวงต่างๆ เราก็จะซื้อธูปกันนะคะ ราคา สิบ บาท ขอบคุณค่ะที่เจนี ไปเราก็จะไปไหว้กัน ที่นี่ก็ใช้ธูปสามดอกเหมือนบ้านเราเลยนะ สังเกตไหมว่าวัดเนี้ยคนจะมาน้อยมากนะคะ แล้วคนที่มาก็จะมีแต่ฮ่องกง ถ้าสมมติว่าเป็นคนไทยแล้วไม่มีไกด์พามาเนี้ย เราก็จะไม่ทราบเลยใช่ไหมว่ามีวัดนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เอาจริงๆนะ การที่เราไปประเทศอื่นที่เปิดแล้วอย่างเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย การมาฮ่องกงก็ยังยากอยู่นะซึ่งโฮโลวอลเนี่ยเขามีทำกับบอกบุญ
ใช่
Delivery ด้วยนะคะ ก็คือสามารถฝากไหว้ได้ ก็คือเขาจะเอาชื่อเราเนี่ยไปไหว้ตามสถานที่ต่างๆ แล้วคือคนที่ไหว้ให้เราก็คือจะเป็นหมอดูเป็นอาจารย์ชื่อดังโลดสุดๆ เพราะว่าบางทีเรามาเองเนี้ยไหว้ถูกบ้างไหว้ผิดบ้างเนาะผิดผิดถูกถูกหรือไม่ก็ต้องแบบ
จริง
search Google นะคะ โอเคครบละ สามดอกนะ วิธีการนะคะก็คือเรายืนหน้าทางเข้านะคะ แล้วก็อธิษฐานถึงเทพเจ้าไท้ส่วยเอียนะคะ ให้ปกป้องคุ้มครองเราในปีนี้ เออ เสริมดวงชะตาให้เราหรือว่าปกป้องคุ้มครองเราในปีนี้นะคะ เฮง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  ซึ่งนุ่นไม่ได้ไหว้อย่างเดียวนะคะ นุ่นมีนี่วอลเปเปอร์เสริมดวง ถ้าใครที่แบบตามนุ่นมานานก็จะรู้ว่าแบบนุ่นใช้นะคะ แล้วก็คือจะบอกว่ารีวิวเขาเยอะมาก เซเลบดาราบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์อะไรคือใช้โฮโลวอลเยอะมากทุกคน ที่สำคัญเนี่ยเขามีรีวิวมากกว่า ห้ ห้าพัน รีวิวนะคะ เออ แล้วก็ขายไปแล้วกว่า ห้าแสน ภาพ ล่าสุดเขาทำคอลเลกชันเสริมดวง หกหก กับวอปีชง หกหก ออกแบบความปังความมงคลกับคอลเลกชันเก้ามงคลพลิกดวงปี หกหก ที่จะช่วยเสริมดวงอ้างอิงดวงเมือง แล้วก็พื้นดวงของแต่ละบุคคลในปีหน้านะคะ มีห้าเรื่องให้เลือกเหมือนเดิม อยู่ที่เราจะเลือกเลยว่าเราอยากเสริมดวงด้านไหน อีกอันนึงคือวอปีชงเสริมดวงสำหรับคนที่ปีชงปีหกหก นุ่นแอบเห็นเขาโปรโมทสำหรับปีชง จะมีรูปเทพเจ้าไถ่สวนกุ๋ยเบ้านะคะ ซึ่งจะช่วยดูแลคุ้มครองปัดเป่าสิ่งไม่ดี นี่ไงแกปีหน้าปีชงใช่ไหม
ฉันชงปีหน้าโฮโลวอต้องเข้าแล้วนะ
แกต้องโหลดจ้ะโฮโลวอ
ได้ค่ะเริ่มเลย
ที่สำคัญเนี่ยรูปเขาไม่ได้โบโบเบ้นะ ใช้แล้วไม่เขินแก
สวยอ่ะ สวยนะ
เออมันสวยใช่ แล้วคือคอเนี้ยฉันชอบมากเพราะว่ามันเป็นสีฟ้า ปกติอะโฮโลวอฉันจะได้สีเขียว แต่ว่ารอบเนี้ยมันเป็นสีฟ้า แล้วก็เขารวมทุกอย่างเลยทุกคน มีภาพดวงดาวด้วย มีเลขเสริมดวง มีภาพเสริมดวง มีไพ่เสริมดวง แล้วก็มีชื่อกำกับด้วย คือครบจบในคอเดียวแหละนะคะ spot ถ่ายรูปของเขาก็คือ spot นี้ นี่ spot ถ่ายรูป ทุกคนทองอลามแบบสวยมาก วัดต่อไปที่เราจะไปนะคะ ก็คือวัดแชกงหมิวหรือว่าวัดกังหันนั่นเอง วัดนี้เหยินๆอาจจะแบบคนไทยไม่ค่อยรู้จักนะคะ แต่ว่าแชกงหมิวอะรู้จักแน่นอนจ้า ถึงแล้วนะคะ วัดที่สองวัดแชกงหมิวนะคะ ซึ่งหลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วแหละนะคะ แล้วก็นุ่นทราบประวัติมาคร่าวๆก็คือเทพเจ้าแชกงเนี่ยเป็นนักรบนะ แล้วก็เขาเนี่ยสู้รบจนแบบมีฐานะมีความมั่นคงนะคะ เวลาที่เรามาขอเนี่ย เราก็จะต้องจ้องตาท่านแล้วก็ขอเรื่องเดียวไปเลย แบบมุ่งมั่นมีใจสู้ แต่ว่าเราจะต้องขอเรื่องที่เป็นไปได้ด้วยนะ นี่คนขอแล้วได้อยู่ตรงนี้ เราก็ต้องเขียนชื่อนะคะ แล้วก็ต้องเขียนความต้องการลงไปเนาะ เขียนเป็นภาษาไทยได้เลย พอมาถึงเขาก็จะมีคนช่วยทำให้นะคะ ยิ่งถ้าเราซื้อธูปใหญ่เขาจะช่วยจัดแจงทุกอย่าง ไม่ต้องกลัวแบบไหว้ผิด ไหว้เทพเจ้าเชกุงนะคะ เสริมโชคลาภด้วย ทำให้รุ่งเรือง เอาไปตั้งที่บ้าน วัดที่สามนะคะ เราจะไปวัดหวังต้าเซียนนะ หรือว่าวัดด้ายแดงนั่นแหละ วัดนี้ก็ดังเหมือนกัน คนจะนิยมมาขอเรื่องเนื้อคู่นะคะ
แต่เรามีเนื้อคู่แล้ว
แต่ว่าวันนี้นุ่นจะไปขอเรื่องสุขภาพ แล้วก็เขาบอกว่าให้ตั้งใจขอเหมือนกัน ขอข้อเดียว แล้วก็ขอให้ตัวเองนะคะ อย่าขอเผื่อคนอื่น ถึงแล้วนะคะ วัดหวังต้าเซียน หรือว่าวัดด้ายแดงนะ หน้าประตูจะมีสิงห์อยู่สองตัวเนาะ ลูบได้เลยนะคะ บางคนก็ไหว้ บางคนก็ลูบนะ แล้วแต่ความเชื่อได้เลย อันนี้นะคะ ดังมากนะคะ แล้วก็รวยมากด้วย มีบันไดเลื่อนแก มันเลิศสุดๆ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มที่คนมาขอกันเรื่องสุขภาพนะคะ นี่แล้วข้างๆกันก็จะเป็นขอเกี่ยวกับเรื่องรวมๆนะคะ ได้ทุกเรื่อง สวยมากวัด ทุกคนเขาบอกว่าวัดนี้เสี่ยงเซียมซีคือแม่นมากนะคะ แต่ว่าเราจะอ่านไม่ออกหรอก เดี๋ยวเรา Google Translate เอา สี่สิบสองจ้า สี่เอ็ด
สองแปดห้าเจ็ด
อ้าวได้สองอันเลยเหรอแล้วแกต้อง
เสี่ยงดวงเท่านั้นแต่ไม่หา
ไป นี่ทุกคน เราก็มาเอาเบอร์ตรงนี้นะคะ เหมือนที่ไทยเลย นี่ทุกคนพอแปล Google Translate แม่นอยู่นะ ลงนามนางฟ้ารูบาบ พระเอกไม่มีดวง พระเอกมีจริง จอมยุทธและราชวงศ์หมิงได้ก้าวข้ามขั้นฌาน ว้าว มูไม่มูอ่ะ คิดดูจะดูดวงก็มีร้านคนไทยนะคะ เบอร์ยี่สิบสาม เจ๊สมใจ
ป้ายหน้าร้านเป็นคำว่าสมใจภาษาไทย
หาเลย นี่ไง มิสสมใจ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคนมาเต็มเลยร้านยี่สิบสามสมใจ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
ใครมาหวังต้าเซียนต้องมาร้าน
อ่าไม่ใช่ที่บ้านเป็นคนจีน
สมใจ
อ่านแล้วใช่ไหม
ดูดวงภาษาไทยพอเราเสี่ยงเซียมซีมาแล้ว
ใครแปลไม่ออกนะ
เราก็มาดูดวงภาษาไทย ที่นี่
สี่สิบสองนะ
อ๋อ
ให้ระวัง
อืม
จะมีผู้หญิงมาติดอ้าวทำไมผู้หญิงติดอ่ะไม่ใช่ผู้ชาย
แต่ไทยรสจัดกว่า
แต่ว่ามีคู่ดีนะต้องทำใจหนักแน่น
อืม
อย่าฟังคนยุ
อย่าหูเบา
ยุแล้วก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อืม
ต้องทำใจหนักแน่นโชคดีมีนิดหน่อย
อุ้ยมีนิดหน่อยกำลังจะยกมือไหว้เลยมีนิดหน่อย
แต่มี
เอาลง
แต่มีมารให้ซื้อยำที่มันไล่มันออกไปใบหนึ่งใส่กระเป๋า
อ๋อ
เออแล้วจะโชคดียานไล่มาเดี๋ยวจะหยิบให้
อ่
อ่
ใบละห้าเหรียญเอง
า
า
แล้วก็ใบนี้จะทำอะไรก็กลางๆ
กลางๆ
ไม่สูงไม่ต่ำอยู่กึ่งกลาง
อืม
โอเคแล้วอืม
ขอบคุณค่ะ ทุกคนวันนี้เราต้องเกลละ เพราะว่ามีคนจีนบอกมาว่าต้องไหว้สามห้าเจ็ดก็คือไหว้วันนี้สามแล้วเดี๋ยววันสุดท้ายไปไหว้สองที่ก็เป็นห้าที่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเกลละ เราไม่อยากไหว้สี่
อาม่าบอกไม่ได้
อาม่าบอกไม่ได้ก็คือไม่ได้ ก็แสดงว่าวันนี้สามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพุธอีกสองอันเนี่ย เดี๋ยวนุ่นถ่ายมาให้ดูอยู่ละ เจอกันจ้ะ ตอนเช้าวันที่สองนะคะ ก่อนไปทำบุญเราต้องเติมพลังด้วยการกินโจ๊ก ซึ่งโจ๊กอันนี้เปิดมาสี่สิบปีแล้วทุกคน น่าอีสอีสมาก ไปคิดดูดิ ซอยเนี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะมันต้องเป็นรถวิ่งผ่านนะ แต่คือแบบเหลือเลนเดียวจากสี่เลนน่ะ เพราะว่าเขาจอดรถมากินน่ะ แกดูคนดิ ซึ่งร้านนี้เนี่ยคือเปิดมา สี่สิบ ปีไม่ใช่โบโบเบ้เบ้นะทุกคน คนเยอะมากแบบนั่งเต็มทุกโต๊ะนะคะ คนเยอะแบบวุ่นวายพลุกพล่านมากนะคะ แล้วก็ปาท่องโก๋ที่นี่นะคะ เขาจะกินกับซอส เป็นซอสอะไรไม่รู้อะสีดำๆ จะบอกว่านุ่นอะเป็นคนที่ไม่ชอบกินแป้งเลย แต่ว่าปาท่องโก๋อะเป็นอย่างเดียวที่นุ่นชอบกินมาก มันเป็นแป้งที่แบบพิศวงอะคือสามารถกินกับอะไรจิ้มกับอะไรก็อร่อยนะคะ อย่างอันเนี้ยคือเขาใช้จิ้มกับซอสสีดำๆอะไรก็ไม่รู้อะขอชิม เหมือนของคาวเลยอะ ปาท่องโก๋ประเทศไทยมาก อร่อย ทุกคนโจ๊กที่นี่ชามใหญ่มากงง อือหือตับคือชิ้นเท่าบ้าน ชิ้นใหญ่มาก ปลาคือชิ้นใหญ่มาก เหมือนกัน แต่ใน Google Translate มันเขียนว่าโจ๊กปลาคาร์ฟอะ ไม่กล้ากินเลย แกหมูคือให้เยอะมากถ้วยละสองร้อยอะเอาดิ ทุกคนเรามาชิมโจ๊กกัน สี่สิบ ปี ที่นี่คือมันเลิศตรงที่เขามีซีอิ๊วให้เหมือนไทยเลย แต่ว่าซีอิ๊วเขาจะมีความหอมกว่า อืม ปลาอร่อยมาก อร่อยสุดๆ สี่สิบ ปีอะเนียนละมุน ชิมหมูกันทุกคน คนจีนอะชอบไม่ให้เสียบ แต่เนี่ยเสียบไม่สน เป็นคนจีนเหมือนกันนะ หมูนุ่มมาก เหมือนลูกชิ้นหมูนุ่ม เอ็ม เค อร่อย แต่มันจะรสชาติเหมือนหมูในซาลาเปาอะไม่ใช่รสหมูรสจัดเหมือนแบบโจ๊กบ้านเรา เรานั่งรถไฟมาที่สถานีถังช่องนะคะ มันจะมีแบบทางเชื่อมไปขึ้นกระเช้านี่หนองปิง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะ เราก็จะไปขึ้นกระเช้ากันนะคะ ซึ่งกระเช้าเนี่ยจองมาในเว็บไซต์จะง่ายกว่านะคะ ก็คือไม่ต้องเสียเวลามาต่อคิวซื้อตั๋วขึ้นกระเช้านะคะ เพราะว่าคิวจะเยอะมากโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ แล้วก็กระเช้าจะมีสองแบบนะคะ ก็คือแบบใสกับแบบธรรมดานะคะ ซึ่งแบบใสอ่ะมันก็จะ enjoy กว่าแบบชมวิวชมอะไร แต่ว่าราคาก็จะสูงกว่านั่นเองนะคะ ซึ่งเราอ่ะต้องขึ้นกระเช้าไปถึงระยะทาง ห้า กิโลเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีทุกคน ขาไปขาเดียวนะ ต้องศรัทธาจริงๆนะ องค์พระ พอเราซื้อตั๋วเสร็จนะคะ เขาจะให้สติกเกอร์มาติดเสื้อทุกคนเนาะ อย่าหายนะคะ ค่ะ เราก็จะไปขึ้นกระเช้ากันจ้า นี่ขึ้นมาแล้วนะคะ แบบใสๆ ตอนนี้มันยังไม่เห็น แต่ว่ามีคนเก่งละ <laughs> มีคนเก่งตั้งแต่ตอนนี้ละ ปิดแล้วแก
เดี๋ยวนั่งด้วยกันหมดเลย
พิซซ่าพิซซ่าไปแล้วไปแล้วพิซซ่า
น่ากลัว
พิซซ่า
อุ้ยมึงน่ากลัวมาก
ว้ายเหมือนยืนอยู่ แกเหมือนลอย ให้ดูวิวสวยแกสวยอ่ะ
เกลียดเหมือนบินอะ
เหมือนบินอยู่เลยอ่ะทุกคน ดูดิ
แต่ร้อนกันนะ
วิวข้างล่างสวยนะเอาดีๆมุมมองแบบใหม่แบบสับ มีคนกลัว
จับด้วยจับ
จับไม่ปล่อยเลยจ้า ทุกคนในวิวเราเห็นสะพานเซินเจิ้นด้วยนะสะพานที่เขาแบบมุดไปใต้น้ำอ่ะ
หน้าบอกมือนี้บอกมือให้สายตาตอนนี้
ใหญ่มาก เห็นมาจากตรงนี้ กว่าเราจะไปไหว้ได้เราต้องศรัทธาประมาณนึงนะเพราะมันมีคนกลัวถึงขนาดเปิดเพลงย้อมใจละ
โดนลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
ถึงแล้วนะคะหมู่บ้านหนองปิงเนาะที่นี่ก็จะจำลองชนจีนโบราณเมื่อก่อนนะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นร้านขายอาหารอะไรอย่างนี้แล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราลงไปเดินกัน มือกันกระหนุ่งกระหนิง เป็นคุณตากับคุณยายมาเที่ยววัดจับมือกัน นี่นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นหมู่บ้านที่เขาจำลองหมู่บ้านของชาวจีนหนองปิงสมัยก่อนนะก็คือเราต้องเดินผ่านไปแหละจะซื้อไม่ซื้อเราก็เดินผ่านไปมันจะเป็นแบบร้านขายขนมร้านขายชาอะไรพวกนี้นะทุกคน นี่นะคะหมู่บ้านหนองปิงนะ สวยมาก มันก็จะมีความจีนแบบกลิ่นอายแบบจีนๆ ร้านแบบให้อารมณ์เหมือนบ้านเราเลยทุกคนแบบเป็น feel แบบร้านข้าวข้างทางอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปวัดนี้ก่อนนะคะก็คือวัดโปลินนะวัดโปลินเนี่ยจะศักดิ์สิทธิ์เรื่องเจ้าแม่กวนอิมนะคะคนนิยมมาไหว้พระขอพรเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าแบบสุขภาพพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่เนี่ยบางวัดจะไม่มีธูปขายในวัดนะคะก็เราก็ต้องซื้อตามร้านข้างหน้าเข้าไปก่อนนี่นะคะโปลิน Temple นะเป็นที่แรกหลังจากที่เรามาหนองปิงนะคะเราก็จะมาไหว้นะสังเกตธูปใหญ่นะคะก็คือจะเป็นธูปที่เขาใช้แก้บนกันนะเป็นไงล่ะความศักดิ์สิทธิ์ทุกคนแล้วก็มาที่นี่นะคะต้องมาสักการะเจ้าแม่กวนอิมนะเพราะว่าขึ้นชื่อมากเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ของขลังต่างๆก็เลิศอืมไม่รู้ละสิวัยรุ่นอะ ฉันแก่แล้วไงฉันรู้ฉัน Google มาจ้ะไม่ได้แก่จ้ะ ที่นี่จะใช้ธูปทั้งหมดเก้าดอกนะคะก็คือกระถางแรกกระถางใหญ่แล้วก็ตรงกลางนี้นะคะแล้วก็จะต้องไหว้เจ้าที่ด้วยนะคะ อันนี้คือพระสังกัจจายนะคะพระสังกัจจายเนี่ยจะชื่อเรื่องความอยู่ดีกินดีสมบูรณ์พูนสุขนะคะ สวยมากเราก็จะมีเทพอยู่ด้านข้างลายล้อม พอเดินเลยเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นโบสถ์หลักของวัดนะคะ ก็คือจะเป็นพระรวมกันอยู่ สวยมาก เป็นพระพุทธองค์นะคะ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่ขึ้นชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์เนาะ สองด้าน ไหว้นะคะ ก็คือยกมือไหว้ ยืนไหว้ตามปกตินะคะ สามครั้งเนาะ ไม่แบมือนะคะ คนที่นี่ เออ ถูกต้อง คนจีนไหว้อย่างนี้นะคะ จะคล้ายๆคนญี่ปุ่น แต่คนญี่ปุ่นมีตบมือ ด้านหลังก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมรูปใหญ่นะคะ สวยมาก อันนี้คือหอนะคะ เหมือนหอปฏิบัติธรรมของพระ
มีพระด้วยนะ
แต่ว่ารอบด้านจะมีพระองค์เล็กๆเต็มไปหมดเลยทุกคน ขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ มีทั้งหมดหมื่นองค์ในโบสถ์นี้นะคะ ที่วัดเนี้ยจะเด่นเรื่องการแกะสลัก แล้วก็เป็นรูปวาดเจ้าแม่กวนอิมเนาะ นี่นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปสักการะพระใหญ่กันนะจ๊ะ ซึ่งเดินไปอีกแค่ สองร้อยหกสิบแปด ขั้นนะคะ บันไดตรงนี้ก็จะถึงพระใหญ่แล้ว แต่ปิดค่ะซิส จบละ นี่นะคะ แต่ว่าก็มีคนยืนไหว้ตรงนี้ได้นะคะ พระพุทธรูปองค์นี้นะคะ ของฮ่องกงเนาะ ชื่อว่าหนองปิงบุดด้านะคะ องค์นี้เนี่ยมีความใหญ่ถึง สามสิบสี่ เมตรนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้นะ จริงๆแล้วถ้าเราขึ้นไปนะคะ ด้านข้างของพระพุทธรูปก็จะเห็นเป็นเทพนะคะ หกองค์ยืนรอบอยู่นะคะ ที่เห็นปางยกขึ้นด้านขวานี่ก็คือเขาเชื่อว่าเป็นปางที่ยกขึ้นเพื่อขจัดสิ่งชั่วร้ายนะคะ แล้วก็ขจัดอุปสรรคต่างๆเนาะ ไม่เป็นไรเราไม่ได้ขึ้นไปก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไหว้จากตรงนี้เอาเนาะ โอเค ครบแล้วเรียบร้อยนะคะ ห้า วัดเนาะ รู้สึกแบบเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองมากนะคะ ส่วนใครที่อยากมาตามนุ่นก็มาได้เลยนะ หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ เพราะนุ่นก็เองก็หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะคะ ส่วนถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนโฮโลวอลนะคะ ใครที่อยากได้นะ ทั้งคอลเลกชันแก้ปีชง แล้วก็คอลเลกชันเสริมดวงปี หกหก นะคะ ก็สามารถ add ไลน์ แอดโฮโลวอลด้านล่างนะคะ หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์โฮโลวอลก็ได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ไปสั่งกันได้นะคะ แต่ว่านุ่นบอกเลยว่านุ่นอะใช้มาแทบจะทุกคอแล้ว ปังทุกคอ เออ พูดแค่นี้นะจ๊ะ ถ้าใครที่ดูแบบคลิปกล่องสุ่มพิมรี่พายก็จะเห็นว่าแบบปังจริง เอาโทรศัพท์ขึ้นมาไหว้อย่างเงี้ย แล้วแบบได้รถเฉยเลยนะคะ สวยอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเฮงด้วยนะจ๊ะ ฝากไว้นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ใครอยากให้นุ่นไปไหนอีกก็เม้นต์มาบอกนุ่นได้เลยนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย